เย้สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map Obby กัน ซึ่ง map นี้เนี่ยพิสดารตรงที่ว่าเราสามารถวาดรูปแล้วก็เดินไปได้ด้วยนี่อ่ะเดี๋ยว
หน้าแกก็พิสดารอยู่แล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
ถามจริงพิสดารกว่ายายป้าดียังมีอีกเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโด
เย้เย่พี่ชายานอยู่แล้วไอ้เจ้าหัวลูกชิ้นเนี่ยใส่เสื้อเขียวโอ้ย
เดี๋ยว นี่
อะไร
นี่ อย่าเพิ่งเถียงกันได้ปะก่อนอื่นนะให้
ไปเล่นกันดีกว่า
เอ่อท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์กันหน่อยได้ไหมฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับวาดรูปได้
ใครอ่านออกคอมเมนต์มาบอกด้วยนะอ่านไม่รู้เรื่องเลย
นี่กดไลค์
อ่าเราสามารถลบได้นะนี่เห็นปะอ่าโอเค เฮ้ยนี่ไงเริ่มต้นเราก็ต้องวาดก่อนเป็นเส้นปะ
นี่
อ่า
ชึบ
อ่าอ่า
เอาเดี๋ยวแล้วจะวาดวาดให้ยากขึ้นทำไมเนี่ยฮะ
ไอ้ไม่รู้จักเหรอ roller coaster
คือ Obby ยังไงเรา
โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตก
เรียบร้อย
ตกน้ำหน้า
เอา
เรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วไป
เอา
ปิด
แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
เลยไม่ให้ออก
อ๋อมันอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้อ๋ออย่างนี้ฟืบ
แล้ว อ่า
นี
ข้ามมาข้ามมาคุณยายข้ามมาข้ามมาอ่าข้ามมาเอ้ย
่ โอ๊ยแล้วใครเอาเอา
ยายพ้นอ่ะ
อ้าว
แล้วใครมาปิดทางออกเนี่ย ปึ๊บโอเคเราต้องวาดไปเรื่อยๆ
เร็วพวกเราไป
อุ้ยปืน
ชึบ
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไป
หายปืนหาย
ไปแล้วไปแล้วอ๋อเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
นี่ไง
เฮ้ย
ไป
นี่ไง
ชึบ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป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 
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อึ๊บโอเคแล้วก็ลบเฮ้ยแล้วมันมีเคลียร์ปะอ๋อนี่ไงมีเคลียร์ตรงนี้
นี่เคลียร์
เคลียร์ให้หมดฟืบ อ๋อรู้แล้วกดเอาเอา เดี๋ยว <laughs> เราจะกันทำไมเนี่ยเออ
ทำไมทำเงี้ย
แข่งกันปะล่ะแข่งกันปะล่ะ
โอ้อย่ามากั้นสิ
โอ้ขี้โกงอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
โดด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 เร็วโดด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 
โดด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  วาดวงกลมปึ๊บโอเคแล้วก็ลากเส้นอ่ะอ่ะ
ฮึบ อ้าว
ปึ๊บดีลากเส้นแล้วก็กระโดด
ไปแล้วแอะ
ดีนี่พวกแกรีบกันเหรอไม่เห็นสีแดงหรอเนี่ยกล่องแดง <laughs> ว่ายา
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ย
เจ๊ย้อนย้อนย้อน
ครูบอดีลบปึ๊บ นี่เราต้อง อ้าว นี่ครับวาด
ไปแล้วไปแล้วมามาพวกเราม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 าดีดีโอ้ย
ปึ๊บ วาดชึบ นี่เราต้องวาดปึ๊บ อันนี้ต้องวาดให้ใหญ่กว่าเดิมมาทางนี้ นี่วาดขึ้นมาแล้วก็ลงนี่พวกเราฉันวาดให้แล้วปีนขึ้นมาเลยอ่านั่นแหละ
เอาไปเลย
ขอบใจมาก
ไอ้พวกแก
เรียบร้อย
ฉันไม่ใช่พวกแก
<laughs> โอ้ เดี๋ยว
ไม่ทำเงี้ยเอาไว้แล้วมามาไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
เออ
นี่ฉันเติมให้
เออ โอ้ยเจ้าหมี
ตรงนี้ละเข้ายังไงอะ
ลบละลบละนี่ตามเจ้าหมีตามเจ้าหมีไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ
เร็วไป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 เร็ว
เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ ฟึบปีนขึ้นนี่ แล้วก็นี่โอ้โหสบายมากอันนี้ปีนขึ้น
อ่ะ
เฮ้ยใครโดนใครโดนขอเคลียร์ก่อน
ฉันโดนดิ
ขอเคลียร์
ผู้ว่าดี
โอ้เอาโอ้โหเราวาดติดเส้น <laughs> วาดได้ติดเส้น นี่ครับต้องอย่างนี้
ไปไป
อึ๊บ
ไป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 
ว้าว กูบอดี้ลบอ่ะโอ้โห ดี
ไปไปไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วไปไปไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
ฮึบ ดิ ชึบ มาอันนี้อะไรอ่ะลูกตุ้มบอกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเจ้าหมี
เลยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อะไรอ่ะ
อ๋อมันติดมันติดอ๋อ
อาว่าอะไรว่าอะไรไปไปอ่ากระโดดกระโดดขึ้นมา
ไหนไหนเคลียร์เคลียร์ให้หน่อยเคลียร์ให้หน่อยอยากรู้อยากรู้ว่าเล่นยังไง
อ่าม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 า มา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 
เนี่ยเหรออ่ะเคลียร์ให้ดูอ่ะ
โอเคนี่ครับเดี๋ยวขอลองดูอันนี้ อ๋อมันจะมาอย่างนี้ใช่ไหมงั้นเราก็ต้องกั้นแบบนี้ฟึบเหมือนที่เจ้าหมีทำ
นี่ไปกับหมีหมาไม่กัด
โอเคแล้วก็อย่างนี้ได้ไหม ชึบ ชึบอ่ะแล้วก็อย่างนี้
อี
ปึ๊บโอเค เรียบร้อยโอ้ยอุ้ยเฮ้ยกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนโอเค เป็นไงลากลากโอ้โหเป็นไง ดู เคลียร์ เรียบร้อยแล้วก็ลบนี่ยังไงอ่ะขึ้นเหรอขึ้นมาชึบโอเคปีนไม่ได้อ๋อปีนได้ละเรียบร้อย
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาอ่ะแล้วก็ติดอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
เอาโอ้ยครูบอดี้เดี๋ยวนะฮึบอ๋ออย่างนี้นี่เองปะ ลงได้ไหมเดี๋ยวขอลองถ้ากันไว้
ทึบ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 
ชึบ เอาทางนี้ตันงั้นเราต้องขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมโอเคฮึบ ชึบเอาแล้ว
ไปพอเรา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 ไป
อุ้ย ตามเส้นเจ้าหมีเร็วตามเส้นเจ้าหมีเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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 เดี๋ยวหมีเคลียร์เส้นขึ้นมางานเข้าเลยนะ
เร็วเร็ว ว้าเอา โอ้โหเฮ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้วัดเองดีกว่า ฮึบฮึบฮึบ ชึบนี่ มา อุ้ยเดี๋ยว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  ดีดีลากยาว
ลบก็ไม่บอกกันก่อน
ลากยาวลากยาวเรียบร้อยโอเคอุ้ยเฮ้ยเจ้าหมี ช่วยด้วย โอเคโอเคได้อยู่ เรียบร้อยโอ้โหไต่ขึ้นไปเท่มากเจ้าหมีเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บนี่แล้วก็ลงมาฮึบมานี่โธ่สบายสบายอันนี้เดี๋ยวรอมันมารับนะครับแล้วเราค่อยขึ้นไป ชึบมาแล้ว
นี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยนี่เจ้าหมีลงมาได้เลยอันนี้ปลอดภัยโอเค
นี่เนี่ย
ฟึบข้ามมาข้ามมาอุ้ยใครเนี่ยอย่า
เฮ้ย
ลบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 มันเร็วนะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วยรอ
เฮ้ยจึ๊บโอเค มาได้แล้วนะครับโอ้อันนี้ง่ายมากแล้วก็กางร่มสิฟึบกางร่มกางร่มอ่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลได้ปะ นี่ทุกคนมานี่เร็ว นี่มานี่เร็ว
มาแล้วมาแล้วว้าย
เอาทำไมโดนเองอะ
ไอ้บาปบาปนั้นคืนสนองสมน้ำหน้า
อะไรอะโอ้โหไม่หนุกเลยอะไม่ได้คอนเทนต์เลยเมื่อกี้อะอะไรอะ
ไอ้ไงแกก็โดนไปสิ
โอ้โห
โดนโดนโดนดิ
เอาไม่ได้คอนเทนต์อีกแล้วอะโอ้เอา
เรียบร้อย
อันนั้นเดินไป
เอ้ยยายยาย
อันนั้นเดินไปอันนั้นเดินไปโดนเองแล้วไม่ใช่แล้ว
ยาย ช่วยยายด้วยคราวนี้ยายไม่ผ่านเลยเนี่ยเห็นไหมเอ๊ะ
อันนี้การให้การให้การให้
แถว แถวบ้านเรียกฉลาดเกินร้อย
ขอบใจมากนะ
โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชึบ ระวังระวังมันมีอยู่ตรงนี้นั่นไง เดี๋ยวเออลบลบก่อนฟึบ ถ้าเกิดเราขึ้นไมค์อย่างนี้น่าจะไม่โดน นี่
ไปไปช่วยกันช่วยกันนะไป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 
โอเคระวัง
มีหนาม
ได้ดาวแล้วเรียบร้อย ฟึบปีนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหอันนี้อันตรายอันนี้อันตราย
ชึบชึบกันไว้ก่อน กันไว้ก่อนเอา อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 นี่ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยฟึบฟึบ แล้วก็เคลียร์ นี่
โอ้อันนี้น่าสนุกจังเลย
อันนี้อะไรอ่ะสปริงเหรอ
นี่ดึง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 
ดึงดึงนี่ดึงนี่ดึง
อุ้ยชึบ โหเจ้าหวีแกโปมากทำไงเนี่ยอันนี้ทำไงอ่ะกันเหรอไม่ได้ อะ <laughs> ใครดันมาเนี่ย โอ้ดีโอเค
ตัวเล็กก็เงี้ยแหละ
ไม่ได้ตัวเราไม่ได้ไม่ถึงเดี๋ยวนะเราต้องดันไปนู่นเหรอ
นี่นี่ทำได้ทำแล้วไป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 
ดัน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 เรียบร้อย โอเคเคลียร์โอ้โหนี่สามัคคีกันมากเลยนะเนี่ยตาเนี้ย
นี่สามัคคีคือพัง
ชึบ พังอะไรเล่าโอ้โห
นี่ไง
ยังอีก
นี่ดังหักกันทั้งดุนเลยสิ
โอ้นี่อย่ากันสิ เฮ้ยอันนี้ห้ามโดนใช่ไหม
ไอ้ นี่ก็สนุกอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกบอลโดนได้ปะ
โอ้โหบอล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 เต็มเลย
ลูกบอลโดนไม่ได้
โอเคเรียบร้อย แล้วก็อันนี้
มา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 ไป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 
ดีดีโอเค
อันตราย
ฮึบชึบดี
ยายโดนไปซะอือ
แก
กันไว้กันไว้
เดี๋ยว
ใครวาดอะไรเนี่ย
กันผิดทางหรือเปล่าถามจริง
โอ้เจ้าหมีแกแกอะไรของแกเนี่ย
นี่แกกันผิดทางหรือเปล่าถ้าถามแกจริงๆ
โอ้แล้วทำไมต้องแอควานด้วยเนี่ย <laughs> ฉันไม่เข้าใจเลยเจ้าหมีแล้วเนี่ย
จริงๆเกมมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่มันยากเพราะว่าเราเล่นกันเองนี่แหละ
อ๋อไม่มันไม่โดนอยู่แล้วอ๋อฮึบ เด้ เจ้าหมี
แหกไปอีกคน
โอ้เอาอุ้ย
Double kill
อุ้ยอันนี้
โอ้ยลูกบอลลูกบอล
อุ้ยอันนี้ อุ้ย
เราต้องวางผนังไว้ก่อน
อ๋อนี่นี่กันกันผนังไว้
นี่ กันไว้กันไว้อย่ากันกันเองสิ
เอาการกันไว้แล้วค่อยๆขึ้น
กันกันเองทำไมเล่า
เอางี้เอางี้อ่ะมามา มานี่มานี่อ่ะมานี่มานี่อ่ะ
อ่ะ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 กันกันอ่ะ
มานี่มานี่
อุ้ยมันดีดมันดีดมันดีด
อุ้ยดีดแรงด้วยนะ นี่แน่นี่แหละกันไว้
นี่กันไว้ กันไว้กันไว้กันไว้อ๋อนี่ไงเอาใครกันอ่ะ ฟึบเดี๋ยวสิ โอ้โห
บ่อย
เกือบไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ระวังระวัง
งั้นเรากันไว้
นี่อีกแก
อย่ามากันสิ
นี่ก็สร้างโอ้ยนี่ก็สร้างกำแพงเก่งเหลือเกินเอ้าปิดกันเองโอ้ย
เอาฉันไม่ผ่านแล้ว
เอาที่สบายใจเลยอะ เอาที่สบายใจเลยอะอยากทำอะไรก็ทำเอา
แล้วก็ไม่ เราก็ไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะ
โอ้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 
โอ้
เอออันนี้มันดันกลับเราต้องทำอันนี้
โอ้ไหนทำสะพาน
แต่เห็นเจ้าหมีมันก็เดินปกตินะมันกระโดดได้อะไปได้เลยอะ เนี่ย
อย่างเงี้ยแหละเล็กซ่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขยันเดิน
โอ้โหอันตราย
โอ้
โอ้โหอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอจริงเหรอ
ค่อยค่อยค่อยตามมันนะค่อยค่อยตาม
ค่อยๆต้านผัดกันต้านนะอย่าลบสีสัว
อย่า อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่า
ใช่ใช่
เอ้
ฉันไม่ไหว
ปล่อย
ย
<laughs>
อ้าอย่าลบ
ไปแล้วไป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 
อย่าลบ โอ้โอ้โอ้
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยข้างบนโอเค
นี่เอาอย่างนี้อ่ะ
ลบหน่อย
Headshot.
นี่ไอ้นี่ลบให้แล้ว
ไม่ใช่ลบข้างบนสิโอ้ยโอ้ยโอ้โห
นี่ไงฉันลบให้แล้ว
โอ้โหโอ้โหไหลมาเลย
โอ้ยลูกปิงปองหลายอันเลย
ไหลมาเลยไหลมาเลย
ไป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 
แล้วโอ้โห
เอาให้เอาให้ให้ให้
ว้าย ฟึบอ่ะกันไว้โอเคเจ้าหมีรอฉันด้วยสิอยากจะการดิบ
นี่ก็
เดี๋ยว
ด้วย
ขยันสร้างเหลือเกิน
ฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้
ฟึบ นี่อะไรอ่ะดำน้ำเหรอ บุ๋ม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 ขึ้นไป บุ๋มบุ๋ม มาแล้ว แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวขึ้นไม่ไหว นี่ พวกเราคือกลายเป็นนางเงือกแล้วนะครับตอนนี้
เอเรียลเอเรียล
เอเรียลนะครับเอเรียลหรือเอเลี่ยน
เอเรียลอควาเมน
เฮ้ยฮึบ
นี่ลงข้างล่างก็ได้
ลงข้างล่างเจ้าหมี พวกเราต้องรอด ฟุบ
ว้ายแมงกะพรุน
ระวังแมงกะพรุน ระวังแมงกะพรุน หลบได้อยู่หลบได้อยู่นี่ปึ๊บโอ้โหสุดยอดเป็นไง
นี่ไง
นี่ เฮ้ยเขาให้วาดสี่เหลี่ยมโอเค ชึบ นี่พอทำภารกิจสำเร็จมันก็จะเปิดทางนะครับสามเหลี่ยมแล้วมันวงกลมเจ้าหมี นี่เรียบร้อย อันนี้วาดดาว แล้วก็อันต่อไปวาดรูปอะไร
วัดลม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งพึ่งโอเคขังมันไว้ <laughs> เฮ้ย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 
อ้า เพิ่งมาแล้ว
อุ้ย อุ้ยพึ่งอีกแล้วขังมันไว้ ขังขังมันไว้ขังมันไว้
โอ้ในนี้เราช้าเราหนืดเราหนืด เราหนืด
ขังพึ่งขังพึ่งไว้อยู่
อย่าลบออกนะอย่าลบออกนะ
ชนะเลย
นี่แหละลบแล้ว
อย่าลบออก
เรียบร้อยลบแล้วเดี๋ยวไปไม่ได้ว้าย
Double kill.
เจ้าหมีแล้วแกหลบทำไมเล่า
แล้วแกจะลบทำไมล่ะ
นี่ขังมันไว้ขังมันไว้ ขังมันไว้โอเค ขังมันไว้เฮ้ยเฮ้ยอย่าดีปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นโอเค
นี่ไง
ชึบ มา เร่งความเร็ว งา วู้เรียบร้อยเคลียร์ กดปุ่ม เอามาอีกแล้วนะครับอันนี้วาดลงวาดลงข้างล่างอย่างนี้หรอแล้วก็เคลียร์นี่โอ้
ทำไม่ได้แล้วต่อจะเคลียร์เส้นของฉันเนี่ยเราต้องสามัคคีกันไม่ขีดข้างล่างอ่ะ
รอ นี่หรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันจะลากเส้นให้
ได้เลยเจ้าหมีอย่าชนฉันนะไปวู้
แป๊บนึง
ฮู แล้วก็เคลียร์
ขีดขีดให้หน่อยขีดเส้นให้หน่อยเฮ้ยอย่างนั้นแหละของแกด้วยดิเดี๋ยวแกตกนะ
ไม่ตกหรอก
เดี๋ยวไปให้
เฮ้ยจะถึงแล้ว
เฮ้ย ดันทำไม
<laughs> จะโวยวายทำไมเล่า
โอเคดันทำไมอ่ะ
ข้างล่างหรือเปล่าเจ้าหมี
นี่เราต้องขึ้นไปข้างบนเราต้องขึ้นไปข้างบน
ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบนข้างบนนี่ขีดให้
มันไม่ได้มั้งโมเมนตัมไม่ได้อ่ะ
ได้เนี่ยจะดูก่อนเคลียร์ของฉันก่อน
อย่า
เอ๊ะแกดันทำไมแกคนดันไปตรงนู้นดิเนี่ย
เดี๋ยวนะ ยี่หรอ
แล้วแกไม่ให้ฉันขึ้นน่ะใช่แกไม่ให้ฉันขึ้นฉันเคลียร์ให้ตกเลย
ว้า เฮ้ยเจ้าหมีข้างล่างโอ้โห ไม่ต้องละข้างล่างลงได้
โถ่เอ้ย
โอ้ ย
ไอ้นี่ตั้งนานอะไรเนี่ย
ข้างล่างลงได้อ่ะเอา
อะไรสลับขั้วไฟฟ้าเชื่อมวงจรนี่ไง
ดีอ่ะ นี่ไงง่ายมาก
เห็นเปล่า
เอาอะไรอ่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นห้า
สองบวกสอง
เห็นไหมห้าก็ถูก
ห้า ห้า ห้าบ้าอะไรเรา
อ่ะหนึ่งบวกเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอยากรู้ว่าเกมมันหลอกลวงหรือเปล่า
สี่ อ่ะลบลบลบอ่ะอ่ะสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่
แต่ลบดิ อ่ะ หนึ่ง
ได้จริงเหรอเนี่ยไม่ได้เห็นปะ
ไม่ได้เดี๋ยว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 ขอลองขอลองก่อนสองบวกสองเท่ากับสองไม่ได้
ไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ห้าได้ยังไงอ่ะอ่ะสาม
เอาสามได้เฉย <laughs> สามได้เฉย
เออสี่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 ได้แล้วหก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 
สี่ได้ หกก็ได้เจ็ดเจ็ด
อืม
เจ็ด
เจ็ดที่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาไม่ได้
เจ็ดไม่ได้แล้ว
เจ็ดไม่ได้ละ
แต่แปดที่แปดที่แปดที่แปดก็ได้เออ
เออ เอ ไอ น่าจะจับไม่ได้วะอ่ะ
เก้าที่เก้าเก้าเก้า
โอ้ยไปเถอะ
อ่ะเก้าเติมหางอ่ะอ่ะเก้าเติมหางกันได้ด้วยดูดิ
ไปละ อุ้ยแอปเปิลเติมให้เขาหน่อยได้ปะเติมให้เขาหน่อย
อะไร เปิ้ลเหรอ
ดีเติมให้เขาหน่อย
อื ม
<laughs> เติมให้เขาหน่อย ปึ๊บ
อะไรอ่ะ
สามบวกสองเท่ากับห้าสิเท่ากับระเบิดบ้าอะไรเจ้าหมี
<laughs>
โอ้ย ดีไงห้านี่ ระเบิดอะไรนะ <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แมงมุม
เฮ้ยกันไว้กันไว้ มันจะทำอะไรอ่ะ
แมงมุมแมงมุม มันจะกินไข่หรือเปล่าไข่แมงมุมเนี่ย
เฮ้ยอ๋อลบเส้นมันได้ นี่ลบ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 ไม่ให้มันเดินไม่ให้มันเดิน ไม่ให้มันเดิน
ลุบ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 
ไม่ให้มันเดิน นี่ลบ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 กุญแจกุญแจเฮ้ยหากุญแจ
ไม่เราต้องวาดกุญแจเปล่า
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเส้นมา นี่กันไว้กันไว้เอ๊ะหรือว่า
มันจะกินไข่หรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไงกุญแจอยู่หลังมันแต่อย่าโดนหน้ามันใช่ไหม เฮ้ยได้แล้ว เรียบร้อยโอ้โหเจ้าหมีได้กุญแจอุ้ยเจอบ้านด้วยเอ้าเอามาดื่มน้ำชากัน อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโดนข้างบนไม่ได้ นี่ครับดื่มน้ำชากันไปแล้ว วู้
วู
โอ้้ยเจ้าหมีสไลด์ <laughs> ไหนเจ้าหมีสไลด์ดิ
หญิง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพนกวินเพนกวิน
อย่าโดนอย่าโดนเพนกวิน
น่ารักเพนกวิน
อย่าโดนเพนกวินเอาโดนได้นี่
อ้าวเพนกวิน
เพนกวินกินปลา
เรียบร้อย
นี่ไงเพนกวินเพนกวินเพนกวินน่าอยากกินปลา
เอาเพนกวินขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยเจ้าเพนกวินนี่ไงดันดันตูดขึ้นไป
ดี
นี่ไง
มาแล้ว
อ้าเพนกวินอย่าเพิ่งกินปลา
อย่ากินนะเพนกวินอย่ากินอ่ะขัดมันไว้ก่อน
แป๊บนึง
ขัดมันไว้ปึ๊บ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เรียบร้อยเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องปลดล็อกก่อน
เราต้องให้เพนกวินมาตรงนี้เจ้าหมี
ให้แกไปเลยแกไปเปิดสิ
เพนกวินแกต้องมาตรงนี้นี่ เดี๋ยวไปกดให้ มาเลยเจ้าเพนกวิน
เพนกวินกินปลา เพนกวินกินปลา
มาเลย
เร็ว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 
นี่เรียบร้อย
นี่ไง
ไปเลยไปเลยพวกเราไปกันเลย
ไอ้ยาย
มา
ไอ้แกไปอ่ะมาจากไหนอ่ะ
มา มาจากไหนเนี่ย
ไปด้วย
เพนกวินไม่ต้องใช้แล้วเหรอ
เนี่ยเนี่ยนี่
ดันดันเพนกวินต้องใช้เพนกวินดิ
โอ้ตรงนู้นเพนกวิน
เออ
นี่ไง
เพียบเลย
เฮ้ยเลี้ยงเพนกวินมาเลี้ยงเพนกวินมา
เป็นไงอะ
นี่ต้องสร้างโมเป็นซ้ำตรงนี้
เฮ้ยเพนกวินกระโดดไปแล้วเอาแล้วอะไรกัน นี่อะไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นมาขังฉันไม่ต้องขึ้น
วาย
อุ้ยเอ้า
มาขังฉันไม่ต้องขึ้นไม่ต้องไม่ต้องขึ้น
ยายโดนขัง
ไอ้ก็ไม่ต้องขึ้นกันให้หมดเลยเอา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 
แล้ว
ปิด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 
โอ้ยโอ้ยปิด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 โอ้ยหลบยอมยอมนี่เนี่ย
โอ้ย นี่ไงเพนกวินไปแล้วเรียบร้อย
ไอ้
ให้มันขึ้นไปก่อน
แล้วก็เราลบแล้วเราโดดรีบโดดตามขึ้นไป
เฮ้ยทันไว้
นี่นี่นี่อ่ะ
ทันไว้ทันไว้
ทันทันไม่เร็ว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 
อย่าอุ้ยโอเค
เร็วเร็วอ่าทานคุณยายโดนขัง
เรียบร้อย
สมน้ำหน้า
ตรงนี้อะไรอ่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอาเพนกวินให้มีชีวิตรอดให้ได้
อ๋อปกป้องเพนกวิน
ใช่
เรียบร้อย เก้าสิบเก้าแล้ว เครื่องบิน
ฉันขับเอง
อู้
ว้าย
อุ้ย
เกือบแล้ว
อุ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โดนได้ใช่ป่ะเจ้าหวี
โดนได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยข้างบน บินขึ้นบนเหรอ
แล้วก็มาทิ้งกันอย่างเงี้ย
เอา
นี่มันต้องแบบสร้างโมเป็นตั้มตรงนี้
อ๋อโอ้ เฮ้ย
เห็นเปล่า
อย่างนี้เข้าเส้นชัยได้สบายๆเลย
ไม่ได้ต้องไอ้นี่ก่อน
นี่ไงเก็บดาว
เก็บเก็บการ์ดเก็บดาวก่อนไม่เก็บดาวมันจะเป็นที่เดิม นี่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 ถ้ามันมาไงก็ต้องเฉียงมาอย่างนี้
เฮ้ย กันไว้
นี่
กันข้างบนไว้
ใช่แล้วก็เคลียร์ข้างบน
ยังไม่มีอะไรมาละตรงนี้แหละ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ชิ่งนี้ชิ่งนี้แล้วก็ชิ่งอย่างนี้
โอเค
นี่แล้วก็เคลียร์อย่างนี้ไอ้
ว้าว ว้าว
ไม่เป็นไรหรอกว้าย
โอเค เย้ชนะแล้ว เอามีให้วาดฟรีด้วยเยี่ยมยอดนะครับในที่สุดก็ผ่านแล้วนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม อ่ากดไลค์กันด้วยนะครับ
มีมาแล้ว
เอาเอา เออมาช่วยเติมให้หน่อยดิ
ปึ๊บปึ๊บ
อะไรอะวาดอะไรอะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงหมีเอง
โอ้โห โอ้โห <laughs>
นี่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 
พอไหมน่ะ โอ้ยพอด้ว่ยนี่อย่าลืมกดไลค์กันนะครับทุกคนอ่าสำหรับวันนี้พวกเราก็เอ่อพอกันแค่นี้ก่อนกับ
นี หมี
Obby นะครับ
เองไอ้หมีให้ด้วย